เอาเนาะสบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับ LGG Laosgamergod เนาะกับการเล่นเกม Gray Zone อีกแล้ว มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดภารกิจต่อไปเนาะภารกิจของเรามื้อนี้ก็คือให้มาซอกโทรศัพท์ <laughs> มืดละลืมไม่ก็มืดละลืมโทรศัพท์อยู่เว้ยแม่งเอ้ยต้องรีบมาทำลายหลักฐานเนาะ <laughs> รอบนี้เป็นโทรศัพท์เว้ยหลายเรื่องโพด มาไปโทรศัพท์กับโทรศัพท์ ซอกเก็บโทรศัพท์เนาะเป็นลืมโทรศัพท์ไว้ว่าซั่นอ๋อ อ๋อโอเคไปทางไหนวะ ทางนี้ เงียบๆเลยเลยนี่เขาคือย่างเข้ามาดื้อๆเลยวะ บ่มีโจรมาอยู่ในนี่ เข้ามาครั้งล่าสุดบ่มีเนาะอยู่ในเนาะ รถกอล์ฟ อ๋อมีโจรเฝ้าบ่เขตนี่ มีทหารเฝ้าบ่ หึมันไผแล่นยอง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 อยู่หั่น ผู้เล่นอ๋อโอเคมีผู้เล่นอยู่ แต่อยู่เนาะถ้ามีผู้เล่นเนาะ อ๋อ เอ้าเมื่อหลังนี้เหรอต่อ นี่ นี่นี่โทรศัพท์อยู่นี่ อ๋อโทรศัพท์จะอยู่นี่ อยู่นี่จ้าเอ ห้องนี้วะ เปิดเข้าไป โมมีโมเมน เอ้าห้องเดียววะ ห้องนี้วะ นี่ อ้าว <laughs> เออ มาโอเคมาได้โทรศัพท์แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  ซอกทางออกก่อน ออกใส่วะ <laughs> อ๋อออกทางนี้ โอเคเนาะได้โทรศัพท์แล้ว <laughs> เอ้าย่างเข้ามาแล้วก็เอาเอาไปดื้อๆเลย หมูมีโจรหมูมีหยัง โอเคไปออกด้านหน้าออกทางเก่าเนาะออกทางอื่นบ่ได้ออกทางเดียว ให้ออกแต่ทางเดียวนี่ เอ๊ะไม่ใช่ประตูนี่เนาะ โอเค ไป แต่ว่าทางในมันมีคนเนาะแล้วก็จะมีภารกิจต่อไปเนาะให้เอาพาสปอร์ตเข้าไปไว้อยู่เคาน์เตอร์ ของโรงแรมเนาะโอ้วันนี้ต้องได้เข้าโรงแรมแล้ววันนี้นะ ไปแล้วเราต้องเข้าไปเมื่อกี้เห็นมีคนแล่นออกมามันน่าจะเคลียร์ศัตรูอยู่ฝั่งนี้แล้วแน่ละ เราก็รีบฉวยโอกาสเข้าไปตอนศัตรูตายลายเนาะ ตอนศัตรูมันบ่ทันตื่น ก็ต้องรีบฉวยโอกาสเข้าไปเลยแล้วก็มีเสียงปืนยิงกันอยู่ในอีกคาดว่าน่าจะมีการปะทะกันอยู่ใน นี่ต้องเข้าไปในโรงแรมไป จะเข้าไปสำรวจโรงแรมเนาะหวังว่าจะเอาชีวิตรอดออกมาได้ แต่ว่าโทรศัพท์ของเราตอนนี้ใส่กระเป๋าไปแล้ว <laughs> ถึงตายก็บ่เสีย โอเค ไปทางใดทางนี้บ่ ไปโรงแรมไปทางเดียวบ่ ชึบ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  อ๋อนี่ต้องข้ามไปฝั่งนั้นไป ข้ามขัวเนาะ อ๋อนี่เด้มีคนยิงกันตายเบิดแล้วพวกนี้ใส่มีกระแจบ่กระจอกกระแจยังมีบ่บ่มีหยังโอเคปะบ่มีหยังเข้าไปอ๋อตัวนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทเนาะเข้ามายึดรีสอร์ทก่อนล่างรีสอร์ทนายเฮ้ยโจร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 ตายเข้าหัวเลย Midnight Supply โอเค Midnight แตกเนาะโอ้เป็นป้าย Midnight Supply โคตรงามโอเคมีโจรตีอ่านนอกโรงแรมค่อยๆย่องเข้าไปวะอ๋อไปทางใดทางนี้บ่เข้าโรงแรมต้องอยู่ทางนี้เลยชึบชึบชึบปกติมันต้องมีโจรหลายบ่วะเสี่ยวเลยนี่นะโมแมนว่าเราฟุ้งมาใส่เป็นกองพันมาเดียวโอ้ตกใจเลยเออยังใครเรามีผู้เล่นเนาะเออมีผู้เล่นช่วยเคลียร์นี่เออก็สบายเลยนี่ฮีบฮีบเฮ็ดภารกิจเนาะมีผู้เล่นช่วยเคลียร์ไปแล้วรอบนึงนี่นี่มีผู้เล่นช่วยเคลียร์ไปแล้วรอบนั้นอ่ามีเครื่องบ่แตกแตกโมมีโอเคมีรูปปั้นพร้อมนี่เลยปืนบ่เอาปืนอ่าเขาต้องไปเคาน์เตอร์ของมันเนาะไปเคาน์เตอร์ต้อนรับของมันให้ได้ใส่วะวันนี้เหรอก็โอ้ <laughs> ซากศพเต็มเลยแถวนี้โอ้โคตรเดือดพวกนี้ยิงกันนะพวกนี้ยิงกันอยู่นี่โคตรเดือดมึงแม่ซากศพเต็มเลยโอเคคันกูมาคนเดียวกูก็สิรอดอยู่วะนี่คันกูบ่เจอสู่เคลียร์ท่านี่คันสู่บ่เคลียร์ท่านี่กูก็สิรอดอยู่วะนี่ <laughs> โอเคมามีเครื่องบ่บ่มีอ๋ออยู่ใส่วะเคาน์เตอร์มันคันใดลงอยู่ใส่วะน่าจะต้องลงคันใดก่อนขั้นใดขั้นใดอ๋อหรือว่าอันนี้วะเคาน์เตอร์ไปเบิ่งดูอ๋อพาสปอร์ตโอเคภารกิจเรียบร้อยภารกิจสำเร็จตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใดวะตัวนี้โอเคสำเร็จหมดแล้วภารกิจ <laughs> อ้าวภารกิจสำเร็จแบบงงๆโอเคไปภารกิจเราสำเร็จแล้ว สำรวจโรงแรมต่อเนาะ โอ้ พวกนี้ยิงหมดเลยเว้ย ก็หลายปานนี้สุยิงก็คือมันแท้วะ ยิงกันทรงสิโคตรเดือดเลยเนาะ โคตรมันเลยนี่ สมรภูมินี่นี่ สุดจัดอีเลย <laughs> เต็มแต่ซากศพ เนี่ย เต็มแต่ซากศพอยู่ลุ่มก็คือกัน อ้าว หมอนี่ อืม หมอนี่ <laughs> โอเค ไป อ๋อ พวกนั้นยิงกระจายไปเลยเว้ย นี่มากวาดล้างให้หมดละ บ่เหลือหยังให้เฮ็ดเลย อยู่ลุ่ม อ๋อ อยู่ลุ่มผู้ลิ้น อืม แล่นโคตรโหด แล่นยอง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 ยิงตายหมดเลย อ้าว เข้ามาเฮ็ดอย่างเดียวนี่ <laughs> เข้ามาเฮ็ดอย่างเดียวนี่ เข้ามาเฮ็ดภารกิจละกรรมบ่ เขาบ่มีหยังให้เฮ็ดเลยนี่นี่นะ <laughs> ที่ ได้ฆ่าโจรอยู่ว่ะ เขาก็ได้ฆ่าเขาอยู่ว่ะนี่ <laughs> เขาเป็นคนใส่ซื่อมือสะอาดแม่นบ่เดี๋ยวนี้นี่ เขาบ่ได้ยิงไผเลยแม่นบ่นี่เดี๋ยวนี้นี่นะ โอ้ ไป เข้าไป ลงเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดก็ลง ไป โอ้ ใส่ซื่อมือสะอาด บ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ เข้ามาส่งภารกิจอย่างเดียว โอเค อ๋อ เป็นมองจอดรถเนาะ เขตนี้ โอ้ มองจอดรถ แล้วก็มีอย่างอีกบ่ อ๋อ รถอันนี้ก็บ่มีจัมโบ้ จัมโบ้ก็เบิ่งหลายเทื่อแล้ว เบิด โจรก็บ่มีให้ยิง มีหยังก็บ่มีให้เฮ็ด <laughs> โอเค บ่ บ่มีหยังให้เฮ็ด โจรบ่มีหยังให้เฮ็ดไปเบิ่งป้าย ป้ายก็บ่มี มีแต่ป้ายภาษาอังกฤษ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว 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 บ่มีหยังให้เฮ็ดอีหลี เครื่องให้เอาบ่ก็บ่มี มองเอาเครื่องก็บ่มี นี่เนาะ ป้ายโรงแรม Midnight Supply Golf Club เนาะ โอเค ไปเนาะ เงี้ยย่างกลับแล้วสัตว์นะสิมีหยังให้เฮ็ด อ่ เขาจะย่างลงมาลุ่มเนาะนี่เขาจะมานี่เพื่อไปเปิดจุดเนาะไปเปิดไอ้จุดลงจอดยนต์เอาไว้เนาะเพื่อจะได้ใช้ในอนาคตเนาะเพราะคาดว่าภารกิจต่อไปน่าจะมาเขตนี้แบบรัวๆเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะลงไปเปิดตำแหน่งเอายนต์ลงไว้ท่านี่เขตนี้เคลียร์เรียบร้อยโอเคไปจะลงไปลุ่มเนาะนี่มันแตกอู้จังซี่เนี่ยตัวจงมาแตกไปให้จังซี่ตัวอึ๊บอ่าบ่ได้ปัวมันแตกมาไว้เล่นเนี่ยเว้ยใส่เบิ่งดูตรงนี้เด้อืมโอ้กระเป๋าใหญ่อืมกระเป๋าใหญ่เนาะเดี๋ยวเอากระเป๋าใหญ่บ่มาเอากระเป๋าใหญ่ก็เอาก็บ่ต่างกันหลายปานใดสิบหกสาวอืมบ่ต่างกันเนาะไปโอเคนี่พวกนี้รถล้มเนาะเมาแล้วครับเนาะพวกนี้เนาะนี่เมาแล้วครับต่ำกันเลยนี่สองคันนี่เนาะนอนอีลากอีเรือหมวกกับบ่ใส่อ๋อนี่ใส่ไหลเป็นแถวนอนอีลากอีเรือรถต่ำกัน <laughs> โอเคไปแลนเปิดจุดอย่างเดียวอ๋อนี่ลงไปสำรวจหมู่บ้านด้านลุ่มเนาะหมู่บ้านตัวอยู่ทางลุ่มอืมตัวนี้เขาไปเคลียร์พาร์ทก่อนโอเคไปตรงนี้เรามีป้ายอย่างที่อันนี้มันป้ายอย่างวะทุนของเจ้าเงินของเจ้าปลอดภัยกับพวกเราโอเคทุนของเจ้ากับเงินของเจ้าปลอดภัยกับพวกเราโอเคไปเราลงสับเบิงหมู่บ้านน้อยๆทางลุ่มเนาะมีโจรบ่มีโจรบ่มีโจรบ่ลงนี่เลยบ่ลงนี่เลยได้บ่ไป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  โอเคแล่นมาทางนี้ มาทางนี้อู้มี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 คนเฝ้าขัว หมอนี่มันตั้งด่านอยู่ขัว หมอนี่มันเก็บค่าค่าขัว เขาบอกให้เก็บเราแม่งยังลักเก็บเถื่อนอยู่เนาะหมอนี่เนาะ ต้องสอยเนาะต้องยึดขัวมัน <laughs> แล้วก็เก็บค่าแทนมัน <laughs> แล้วเขาก็จะรวยบ่ต้องเฮ็ดภารกิจ ปัก ปักปักปัก ปักตายแล้วตี้ <laughs> เก็บเสียงออกยิงบ่มันเลย เสียงปืนคอยแล้วยิงบ่มันเลยตั้มตั้มตั้มคอยสิมันนะ นี่ปืนอย่างปักปักปัก เฮ้ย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 อยู่ไส I kill you I kill you I kill you อยู่ไสอีก อืมอยู่ไสอีก I kill you นะ I kill you นะ โอเค โอ้พวกนี้มันตั้งด่านขายอยู่นี่ กระจอกกระแจยังบ่ โมมี เออ อ่ามึงเอ้ย แตก โอเคมาเอาไม้ <laughs> มามาฮอดแล้วมาเอาไม้เอาไม้มาดิ มันเอาแท้หรอวะนี่นะ แม่งเอ้ยเมื่อกี้นี่เผลอแป๊บเดียวขึ้นมาโจรเบิดละ แม่งใส่ลูกเดียวปักเข้าหัวมันเดียวเลยเว้ย วันนี้เอาแท้เอาว่าแล้ววันนี้นะ เออแลนลงไปทางลุ่มเนาะไปกู้ซากศพตัวเองอยู่ทางลุ่ม เอ่อทางทิศใต้ อ่าอ่า แม่นบ่ล่ะแม่นต่อเออ ทิศใต้ออกมาขวาหน่อยนึง โอเคไป ทิศใต้ ฮู้ ก็เมื่อยอยู่เด้ แลนแท็กซี่นี่ก็เมื่อยอยู่เด้ ไป อ่าเมื่อย ເອົ້າ เจ็บขาวะดิ โอ้ยกระตั้งแมนโพด เอา มีอย่างบักอย่างนี้วะนี่ อ๋อเจ็บขาอีกเอาเอาเข้าไป อ่า อ่า เอาเข้าไป ตัวละครนี่เอาเข้าไปเอาให้ครบ อืม อ๋อเจ็บเจ็บขาเอื้อเจ็บขาเอื้ออาเฮืออาเฮือ อาเฮืออาเฮือ โอเคเดี๋ยวข้ามคลองตัวนี้ไปก็จะไปฮอตแอลโซนละเดี๋ยวไปเปิดแอลโซนไปอีกจุดหนึ่งก่อนเนาะ แล้วค่อยกลับคืนแลนขึ้นไปเอาซักศพตัวเอง เพราะว่าเขาน่าจะฮอตจุดจุดลงจอดยนต์ก่อน โอเคไป อ่า ทางลุ่มนี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ๋อทางนี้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  อยู่ทางนี้น้ำหมอกกระลงห่วยนี่ข้ามกี่เทื่อแล้วนี่เนี่ยโอ้ <laughs> กระแตงเวนโพด เฮ้ยข้างหน้าเป็นยังวะ เต้นวะ เต้นทหารวะ มีโจรบ่ โจรยิงตายเลยนี่บ่มีปืนได้นี่ โอ้มีปืนเถื่อได้เว้ย หรือว่าสูมีดรอปปืนบ่ สูมีปืนดรอปบ่ มีปืนดรอปบ่ อืม มีปืนบ่ มีเอ้าโอ้เขามีปืนตัวนี้ โอเคมีปืนสั้นเดนี่เมื่อกี้นี่จับปืนสั้นมาในบัดนี้ โอเคไป เอาเข้าเข้านี่ไหม โอเคไป อืม โอเคมาละเห็นละจุดลงจอดยนต์เดี๋ยวขึ้นไปเอาซากศพของเขาอยู่เทิงภูเนาะ เทิงหัวภูหั่นซากศพเขา เมื่อกี้นี่ก็จนสิมาฮอดนี่แล้วนะว่ายังอุตส่าห์ตายอยู่อีก ยนต์มา ไปไปไป มีโจรบ่ โมมี ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์เนาะ เมื่อกี้เขาตายอยู่สามแยกถึงด้านหน้า โอเค เมื่อกี้เขาตายสามแยกด้านหน้านี่ มองนี่มีอย่างวะ มีโจรบอกห้ามซ่อมแปลงรถ อืมห้ามซ่อมแปลง ทางนั้นเดมีอย่างแนววะ ทางนั้นมีอย่างเฮ้ยโจรโจรโจร เออ ปืนสั้นแม่งจะโคตรบ่ได้ใจอย่างเว้ยยิงบ่เข้าบ่คักบ่แน่อย่างปืนสั้นห่ามึงเอ้ย อ๋อ โอเค เอาอย่างน้อยแต่ว่าภารกิจเฮาก็สำเร็จเนาะตอนนี้เกมบักๆอย่างบุเดี๋ยวนี้นี่ เกมเริ่มบักๆแล้วเอาส่งภารกิจก่อนสำเร็จเรียบร้อย คืดคืดอย่างมันบุ เอ่อตัวนี้ภารกิจใหม่วะนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ามีตัวใดอีก ภารกิจเฮาที่เราสำเร็จ ตัวนี้โอเค Crossman นี่ Concrete Man โอเคเอาส่งไป อืมสำเร็จโอเค หมอมีภารกิจใหม่ อืมให้ไปซอกหวยอีกนี่ยิงวิไลศักดิ์โอเค โอเคเดี๋ยวค่อยไปซอก เอา อ๋อ ภารกิจล้มเหลว ที่สำเร็จแบบล้มเหลว <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งปืนเนาะ อ๋อนี่เนาะปืนหลังจากที่เขาปลดล็อกเลเวลสามแล้วก็อาวุธของเขาก็จะปลดล็อกอยู่ประมาณนี้เนาะมีปืนหลากหลายเลยให้เลือกเลือกเล่นแต่สำหรับผู้นี่มันจะมีทั้ง เอ็ม ซี เนาะ เอ็ม ซี แล้วก็ เอ็ม เค สิบแปด ส่วนอันนี้จะขายอาก้า โอเค อ๋อ มักแตงไปอยู่ใส่วะ นั่นเว้ย เอาเดี๋ยวมันยังบักเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บักอย่างกับปุ่มเล่นปุ่มเน้นนี่ฮะเดี๋ยวนี้นี่บักอย่างกับปุ่มเน้นนี่เดี๋ยวนี้นี่ฮะโอเคหืมเดี๋ยวนี้นี่บักอย่างนี่ฮะอ๋อเฮ็ดอย่างได้แน่วะเอาเฮ็ดอย่างได้แน่โอ้นี่น้องธงชาติลาวนี่ธงชาติลาวโอ้นี่ธงชาติลาวในเกมเนาะเจอจุดได้ว้าลองมึงดูธงชาติลาวกับระเบิดปั๊มไปเรียบร้อยบุเฮ็ดหยังกับธงชาติลาวบ่ได้เนาะสำหรับระเบิดสุดจัดอีหลีสำหรับธงชาติลาวความแข็งแกร่งสุดยอดเนาะสุดจัดเลยระเบิดเฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> ตัวนี้เด้โต๊ะกินข้าววะใส่มึงดูมีมีโต๊ะกินข้าวมีแก้วเบียร์มีเฮือนครัวโอเคโต๊ะกินข้าวปะทะระเบิดปั๊มปั๊ม <laughs> โต๊ะกินข้าวกับระเบิดเนาะโต๊ะกินข้าวกับตู้เย็นสนะนี่ตู้เย็นสนะเนาะตู้เย็นสนะเสย <laughs> โอเคแล้วเอ่อมีอย่างอีกฮะมีเตียงนอนกีตาร์โอ้มีเตียงนอนมีกีตาร์กีตาร์ปะทะระเบิดแตงแตงแตงกีตาร์ปะทะระเบิดเนาะปั๊ม <laughs> กระจายเลยระเบิดแพ้อีกแล้วอ๋อนั่นเว้ยโคตรนั่นเลยเนาะตัวนี้เราเป็นวิธีการออกกำลังกายเนาะนี่เฮ็ดจะได้ในวิธีการออกกำลังกายตามนี้เลยโอเคเอ่อเห็นอย่างอีกบัดนี้โอเคเนาะพาร์ทนี้ก็คือสิบ่มีอย่างคือจะมีแต่ซ้ำนี้แหละบ่มีอย่างเลยเข้าไปแล่นไปตายแล้วก็กลับแล้วก็แล่นไปไปแล้วก็ตายแล้วก็กลับแล้วก็แล่นไปไปตายแล้วก็กลับแล้วก็แล่นไปไปตายแล้วก็กลับปักท้องมันปักท้องมันเนี่ย <laughs> มีแต่เล่นไปตายแล้วก็กลับซื่อๆบ่มีหยังผ่านนี่เออเอาบ่มีหยังที่มาแปลว่าบ่มีหยังอีหลีเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยว part ต่อไปมาชดเชยเนาะหวังว่าสิมีหยังดีๆให้เฮ็ดแน่ภารกิจคิดว่าสิยากๆภารกิจเข้าไปแล้วโจรฆ่าเนี่ยตายหมดแล้วบ่มีโจรให้ยิงแล้วบ่มีโจรให้ยิงแล้วอันนี้เอาอันนี้มันอาบน้ำบ่นี่นี่มองอาบน้ำโอเคเอาแถวนี้เด้อืมโอเคเนาะไปเจอกันใหม่อยู่ part ต่อไป